สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาก็เจอดอกคูณเหลืองอร่าม มันสวยมากเลย ชวนคุณพ่อมาถ่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยสบายตามาก มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราไปที่เมืองกาญมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เนาะ ก็คือว่าไปหาหมอนวด เพราะว่าเราสะบักจม เส้นอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเส้น ก็เขาบอกว่าหมอนวดคนนี้ดังมาก ดีมาก นวดคนจากที่แบบว่าเดินไม่ได้ ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย กลับว่ามาเดินได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณสามีที่ว่าขับรถทุกวัน ต้องขับรถทางไกลทุกวันนะคะ ทำงาน นางก็ปวดตรงสะบัก ปวดบ่า ปวดอะไรก็บ่นปวดตลอดเลยนะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เราเอง <laughs> ก็อย่ารำคาญสติกเกอร์ปิดหน้าเขานะคะ บางทีก็ปิดมั่ง ไม่โดนบ้าง <laughs> นี่นะคะ คือเราเป็นที่ข้างขวา คือแบบเวลายกของหนักๆ แล้วพอวางแล้วพอแบบจะยืดแขนอย่างเงี้ย คือยืดยากมากทุกคน แล้วหมอคนนี้ก็คือ นี่นะคะ คนที่นวดให้เรา เห็นตัวเล็กๆ แบบนี้ โอ้โห แรงมหาศาลมาก อันนี้ก็เป็นคุณพ่อของเขานะคะ ก็นวดให้กับแฟน นวดให้ของแฟนเรา เนี่ยค่ะ ก็คือแบบร้องโอดโอยกันไปเลยค่ะ เจ็บมากทุกคน เพราะมันนวดเส้น นวดแบบงัดเส้น ไล่เส้น คือทุกอย่างแบบเกี่ยวกับเส้นเลยนะคะ ไม่ได้นวดแบบทั่วไปที่แบบโบราณทั่ว ไม่ได้นวด ไม่ใช่โบราณ ไม่ได้นวดแบบไทยทั่วไปนะคะ อันนี้คือนวดแบบรักษาเลยค่ะ คือดีมาก อันนี้เราก็มานวดไมเกรนต่อนะคะ หลังจากที่นวดตัว เป็นคุณพ่อของเขานะคะ ที่นวดไมเกรนให้กับเรา เพราะว่าเราเองก็เป็นไมเกรน แล้วไหนจะสะบักจม คือแบบ โอ้ย คือมันเส้นจมอะค่ะ ก็นวดกัน ไปนวดกันห้าคนนะคะ แต่อีกสองคนเราไม่ได้ถ่ายมา อันนี้คุณพ่อนะคะ เท้ามีปัญหาตั้งแต่เท้าหัก แล้วทีนี้เนี่ยที่แดงคือมือหมอกดล้วนๆ เลยนะคะ โห คิดดูว่าพลัง มันเป็นเส้นเอ็นตรงนิ้วโป้งนะคะ ของเราคือแบบจะนิ่มมาก เวลาเดินก็เลยไม่เจ็บ แต่คุณพ่อ เวลาของพ่อแบบแข็งมาก แข็งเหมือนไม้เลยค่ะ เวลาเดินเขาก็เลยบ่นเจ็บ เจ็บ เจ็บ บางทีแบบปวดจนไม่สามารถที่จะเดินได้อะค่ะ เป็นมา 4-5 ปีน่าจะได้แล้ว ตั้งแต่เท้าหัก นี่คุณหมอก็มีเครื่องนวดช่วยอีกนะคะ คุณพ่อเห็นแล้วคุณพ่อก็อยากได้มั่งเลยอะ นี่แหละค่ะ นี่คุณพ่อก็ชอบมึนหัว คุณหมอก็จัดคุณหมอบอกว่าโอ้มันเป็นเส้นที่แบบว่าภาษาหมอเนาะเขาเส้นพันกันอะไรอย่างเงี้ย เส้นพันกันยังไงเราก็ไม่เข้าใจนะแบบพ่อชอบมึนหัวแล้วพอนวดแล้วพ่อโล่งมากพ่อบอก มันไม่เหมือนที่พ่อเคยไปนวดเลย พ่อเคยไปนวดแบบ นี่เขานวดไล่เส้นที่สมองให้เลยนะคะ ที่คงที่คอแบบพ่อบอกตึงมาก นี่ค่ะก็เสร็จแล้วของคุณพ่อ เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะของคุณพ่อมา ไปนวดนะคะ อันนี้ของคุณพ่อกำลังจะเสร็จ ไปได้ที่การเลยนะคะ ที่การ อยู่ที่ โรงเรียน วัดจระเข้ เสิร์ชหาได้นะคะ บ๊ายบาย